สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai จะพาเพื่อนๆมา เลาะ ชมทิวทัศน์บรรยากาศยามเย็นนะคะเพื่อนๆ มาเดินสวนสาธารณะนะคะ Tamar Park นะคะเพื่อนๆ ซึ่งตั้งอยู่ในย่านแอดมิรัลตี้นะคะ นี่ ตรงนี้เขาเริ่มมีงานจัดนิทรรศการนะคะเพื่อนๆ หยดน้ำเต้นระบำนะคะ เขาเป็นรูปหยดน้ำนะคะ นิทรรศการหยดน้ำนะคะ Yuk Thai ให้ฉายาไว้ หยดน้ำเต้นระบำนะคะ ไม่ทราบว่าเต้นยังไงนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าไม่อำนวยนะคะเพื่อนๆมืดครึ้มนะคะ ดอกไม้สีแดงสวยงามมากเพื่อนๆ นกเอี้ยงเยอะนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็น ท่าเรือ ท่าเรือเซ็นทรัลนะคะ จะเห็นชิงช้า ท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะเพื่อนๆ ต้องขอโทษด้วยนะคะ อากาศไม่ค่อยอำนวยนะคะ มืดท้องฟ้า มืดตลอด วันนะคะ ร้อนอบอ้าวนะคะเพื่อนๆ ทางด้านนี้ก็เป็นศูนย์นิทรรศการหอประชุมนะคะ ประจำประเทศฮ่องกงนะคะ ศูนย์นิทรรศการใหญ่นะคะ ฝั่งโน้นก็ ฝั่งจิมซาจุยนะคะเขาเรียกว่าฝั่งเกาลูนนะคะเพื่อนๆ มีเรือสิ เรือสินค้านะคะ ไม่ทราบว่าบรรทุกอะไรนะคะ ลำเตี้ยๆซูมหน่อย มีเรือ กำลังข้ามฝั่งมาจากจิมซาจุยนะคะเพื่อนๆเป็นเรือเขียวนะคะ ไม่ทราบจะไปฝั่งไหนนะคะ ฝั่งท่าเรือเซ็นทรัลหรือว่าฝั่ง วันชัยนะคะตรงนี้เป็นวันชัย ด้านวันชัยนะคะเพื่อนๆ เมฆหมอกครึ้มเลยนะคะ ลอยละล่องเลยเพื่อนๆ ดอกไม้สีแดงนี่สวยมากแต่ไม่ทราบว่าต้นอะไรบางต้นก็ออกฝักนะคะโรยลาออกไม่พร้อมกันนะคะเพื่อนๆ อยู่ฮ่องกงไม่มีอะไรไม่ทราบ จะทำคลิปอะไรนะคะเพื่อนๆไม่ทะเลก็ เดินเลาะตามสวนไม่สวนก็ตาม ห้างสินค้านะคะเพื่อนๆ เขาฉีดน้ำนั่นน่ะฉีดน้ำเข้า เพื่อนๆ ถ้ากลางคืนคงจะสวยเนาะ กลางคืนคงจะสวย ทางด้านนี้เดินตรงไปนี่ก็เป็นวันชัยนะคะเพื่อนๆท่าเรือวันชัย ต่อบรรยากาศยามเย็นนะ หยดน้ำใหญ่มาก เนี่ยเพื่อนๆใหญ่จริงๆ สูงเท่ากับตึกเลยนะเนี่ยยอดดูยอดดูสิ จะสูงเลยอีก จะโรยยอดตึก เฮลิคอปเตอร์ ประจำนะคะ จะวิ่งผ่านประจำเพื่อนๆ เฮลิคอปเตอร์วิ่งผ่านประจำ ก็ยังไม่เสร็จนะคะจะเป็นสีนะคะเพื่อนๆ สีเขียวสีแดงคล้ายๆสีรุ้งอ่ะเพื่อนๆยังทำไม่เสร็จ นิทรรศการหยดน้ำ ยังทำไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็น Tamar Park คนเขาก็มาเดินเที่ยวเดินเล่นเลาะ ไม่ทราบก็เริ่มวันที่เท่าไหร่นะคะ ยี่สิบแปดนะ มีแต่ดอกเข็มนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้ทนแดดทนลมทนฝนนะคะ คือดอกเข็ม กำลังสร้างเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ชมทัศนียภาพชมบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ เดินเลาะ ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ดูบ้างนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นสวนเด็กเล่นนะคะเพื่อนๆ สำหรับเด็กเล่น เยอะแยะเลยสำหรับเด็กเล่นนะคะ สีสันสวยงามนะคะ พามาเดินริมน้ำมั่งนะคะเพื่อนๆมาเดินริมน้ำเลาะริมน้ำริมทะเล เสียงนกจุกจิกจุกจิกเขาคุยอะไรกันไม่รู้ เสียงนกจีบกันนะมั้ง นกกระจอกเยอะทางนี้ก็มี ออกมาดูริม ทะเลมองไม่เห็นปลาเลยนะคะเพื่อนๆ มีเรือช้อนขยะ มีเรือสำราญลอยลำอยู่ทางด้านโน้นนะคะเพื่อนๆ ต้องไปทางนี้ที่เห็นทางนู้นประมาณเรือจอดตรงนู้นก็เป็นอ่าวคอสวีเบย์นะคะ สวีเบย์ แถวนี้ก็เป็นสวนสำหรับเด็กเล่นนะคะ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงเฮงรวยๆทำคลิปปังๆกันทุกทุกท่านนะคะ ขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ